บนท้องฟ้านั่นอะไร
มันคือนก
มันคือเครื่องบิน
นั่นคือซุปเปอร์
เธอคือจะที่คิดว่าเล่น
Thunderbolt ควรจะจบอย่างไร
วันนี้เหล่าพลเมืองชาวสหรัฐอเมริกาต้องการการปกป้อง และต้องขอบคุณการทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยของฉัน พวกเราได้รับมันแล้ว สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษพบกับ The New Avengers
พวกเราไม่ใช่ Avengers
ใช่ พวกเราคือ Thunderbolt
ไม่ไม่พวกคุณไม่ใช่ Thunderbolt พวกคุณคือ New Avengers เราจะเริ่มเปลี่ยนทั้งโปสเตอร์และทุกๆอย่างเลย
เว้นแต่ว่าพวกเราไม่รับคำสั่งเธออีกแล้ว โทษที
ใช่ ทุกคนผู้หญิงคนนี้พยายามจะฆ่าพวกเราอะ
ใช่นี่ยังไม่ make sense ใหญ่เลยว่าทำไมเราต้องเล่นตามน้ำ
คุณคือใครนะครับ
ผมบักกี้
ไม่ผมหมายถึงอีกคนหนึ่งครับ
แล้วนั่นโกส
เธอคือใครอ่ะ
เธอเป็น The New Avengers
Thunderbolt
เธอพยายามจะฆ่าเรา อะไร <laughs> นั่นไม่จริงเลย
จริงแท้เลยล่ะ เธอหลอกให้พวกเราฆ่ากันเองเพื่อปกปิดหลักฐานชั่วๆของเธอ
แล้วเธอยังพยายามเผาเราอีก
จากนั้นเธอก็ให้บ๊อบไล่ล่าเราทุกคน
จากนั้นเราก็ต้องช่วยบ๊อบและเมืองจากบ๊อบ
ใครคือบ๊อบนะครับ
ผมเองบ๊อบ และผมก็เป็นเซนทรีด้วย
บ๊อบคือ New Avengers แถมยังแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาคนอื่นด้วย
และผมก็ยังเป็น
ว้าวพระเจ้านั่นคนที่ทำให้เมืองนี้เป็นปุ๋ยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
แล้วทำไมเขาได้มาเป็นอเวนเจอร์
Thunderbolt
แล้วเราต้องระแวงเขาอีกไหมเนี่ย
คงจะไม่แต่ก็อาจจะไม่รู้สิ
เออครับจริงหรือเปล่าครับที่ว่าป๊อปพลังกากแล้วก็สู้ซูเปอร์แมนไม่ได้เลยในการต่อสู้อะครับ
เป็นคำถามที่แปลกมาก
แล้วนี่จะเป็นทีมที่ดีได้ยังไงอ่ะ
ผมคุณกลับมาเป็นสีน้ำตาลได้ยังไงอะครับ
น้อยใช่อีกคนหนึ่งที่ฆ่าคนด้วยโลกกัปตันอเมริกาเปล่าครับ
ไม่เลยไปดูเลยว่ะ
พวกเราต่างก็เคยทำเรื่องแย่กันมาก่อนอะจริงไหมล่ะ อย่างสสบางก็เคยฆ่าคนมามาก
เฮ้ย แล้วเราจะเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ทีมนี้ดูจะเป็นอันตรายมากกว่าอีกอะ
ทำไมเราต้อง support พวกคุณนะครับ
กลัว
ๆฟังนะ ฉันรู้ว่านี่ดูเหมือนทีมนักฆ่าที่ถูกฝึกมา และใช่ พวกเราก็เป็นแบบนั้นจริง แต่ไม่นานมานี้เราเพิ่งได้รู้ว่าความหมายจริงๆของการมอบความรักคืออะไร เพราะงั้นฉันอยากให้คุณลองเปิดใจดู
โอ้ว้าวดูเป็นกลุ่มซูเปอร์ฮีโร่ใหม่ที่เฟี้ยวเงาะเลย
คุณเข้าถึงใจพวกเราแล้ว
เดี๋ยวก่อนอเวนเจอร์ใหม่นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
คุณคือใครอะครับ
ผมผมผมกับกัปตันอเมริกาไงพวก แล้วผมยอมไม่ได้
นี่มันยุคไหนแล้วยอมรับการเปลี่ยนแปลงบ้างสิวะ
โอ้ย ฉันต้องหาที่ควรได้ตั้งอเวนเจอร์ใหม่
เราไม่เคยพยายามเป็นอเวนเจอร์สเลย
ก็ไม่เห็นว่า
ฉันก็บอกเธอไปแล้วไง
ใช้ชื่อเลย
เราบอกไป
คนนี้ก็ยังไม่ตาย และฉันต้องทำภารกิจให้สำเร็จ
โอ้เวน
อ้าวอ้าวโอ้เวน
Taskmaster
คิดว่าเธอตายไปแล้วซะอีก
ใครจะยอมให้เป็นแบบนั้น
ใครคือ Taskmaster
ให้เสียงภาษาไทยโดย SpideyKunG
อย่าลืมกลับไปติดตามผลงานของต้นฉบับด้วยนะครับ